เดียว คงเหลือเพียงแค่ตัวฉันที่จมอยู่กับความหลัง เรื่องราวที่ผ่านเข้ามายังคงทำร้ายฉันอยู่ซ้ำๆแต่เธอยืนยันจะลาจากความสัมพันธ์มันคงขาดแต่เธอคงลืมไปแล้ว ว่าเรานั้นเคยได้รักเธอบอกจะมีแค่ฉันพอเธอไปเจอคนนั้นเรื่องราวความรักก็เลยแปรผันแค่อยากให้เธอรู้ ว่าฉันยังคงเสียใจ
Better to be lady, I'm not to be lady. It was my fault to let you go. I need you to know. เอกครั้งแรกที่เราเจอกัน มันเหมือนฝันที่ฉันไม่ลืมเลือน ภาพเก่าๆมันคอยย้ำเตือน ในตอนนั้นเธอก็คิดแค่เพื่อน ดอกกุหลาบที่เคยประดับ มอบให้เธอในมือถนัด ฉันรอดูจนเธอเดินกลับ อยากเฝ้ารอในยามเธอหลับตาลง Just like that อาทิตย์ที่อัสดง เพ้อถึงเธอในตอนที่แต่งงานเขียน คิดถึงวัยชราในตอนที่เราเกษียณ
ฉันคงจำเรื่องราวที่เคยผ่านความทรงจำที่เจ็บปวดมันอยู่กับฉันไม่เคยห่างอยากให้เธอลืมถึงฉันยังคงเก็บแม้จากวันนั้นจนถึงวันนี้ใจฉันยังคงเจ็บ คงเหลือเพียงแค่ตัวฉันที่จมอยู่กับความหลังเรื่องเล่าที่ผ่านเข้ามายังคงทำร้ายฉันอยู่ซ้ำๆแต่เธอยืนยันจะลาจากความสัมพันธ์มันคงขาดแต่เธอคงลืมไปแล้ว ว่าเรานั้นเคยได้รัก เธอบอกจะมีแค่ฉัน พอเธอไปเจอคนนั้นเรื่องราวความรักก็เลยแปรผันแค่อยากให้เธอรู้ ว่าฉันยังคงเสียใจ
ไออุ่นที่ฉันได้กอดมันคงไม่เศร้าแต่ไม่มีเธอหรอกไอ้คำสัญญาที่มีเป็นพันสุดท้ายเธอทำเป็นลืมมันกับความรักที่เย็นชาทำให้ฉันแทบไม่มีน้ำตาความโศกเศร้าตอนที่เธอบอกลารู้ดีว่าเธอคงไม่กลับมาได้แต่คิดได้แต่ฝันเห็นภาพเธออยู่ในนั้นยังรักกันดีในความทรงจำจำทุกสิ่งที่เราเคยทำแม้เวลาจะผ่านไปนานฉันยังเห็นเป็นเรื่องเมื่อวานยังคิดถึงเธอแทบทุกวันทุกเรื่องราวที่เรามีกันอยากจะกอดเธออีกสักครั้งให้มันเป็นดังที่เคยหวังว่าข้างกายเธอจะมีฉันและเคียงคู่กันไปให้นานจนถึงเช้าตอนที่ฟ้าสว่าง จนถึงเช้าตอนที่ฟ้าสว่าง จนถึงเช้าตอนที่ฟ้าสว่าง ฝันของเรามันแทบเลือนลาง
พูดทำไมว่าอยู่หรอ มือถ่ายอยู่มึงก็พูดเลย
ไม่เป็นไร